โอเคคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาไปชมศึกดวลเมื่อวานนะฮะ เดี๋ยวจะเอาสองคู่ที่สุดมันที่สุดในทัวร์นาเมนต์ศึกดวลเมื่อวานนะครับมาให้ชมกันนะ เราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับระหว่างแชมป์ปีศาจอาทิตย์ที่แล้วนะกับคุณท็อปสันนะฮะ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโซนิกคุณท็อปสันได้เปิดก่อนนะครับฝังสีเงาสับเข้าไปที่โกเคสึไม่เหลือครับเก็บโกเคสึเข้าไปได้นะ เกวินก็ไล่เตะกันคนละเท้าคนละมือนะฮะฝังสีเงาจากคุณเดส ulti สวนคืนไปใส่เมลสกัดเมลสกัดก็น่าจะไม่เหลือเหมือนกันนะครับเกวินก็ไล่เตะกันคนละทีถึง turn ยุงของคุณท็อปสันนะฮะจู่โจมพริบตา ปาดเข้าไปที่ฟินิกแมนฟรีๆนะครับสิบเอ็ดล้าน จากนั้นฮะตามด้วยเกลวินฮะเตะวายุสลาตัน ulti เข้าไปที่ห้าล้านนะครับจะเป็นโซนิกแล้วก็เกลวินฝั่งคุณเดสนะครับที่ติด stun ไป ยุงคุณเดสได้ติดสวนคืนมาบ้างครับจู่โจมพริบตาปาดเข้าไปที่เกียร์โรสิบเก้าล้านเรียบร้อยฮะแรงมากฟินิกแมนเสียชีวิตแล้วก็ลุกขึ้นมาโหงลูกไฟฮะล้วง ulti เข้าไปที่โกเฮสึคุณท็อปสัน ulti เข้าไปที่หนึ่งล้านแปดแสนยุงเข้าไปไล่โจมตีตามเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยฮะเลือดเหลือปริ่มเดียวไม่ตายแล้วก็หมัดโกเฮสึ ulti สวนคืนมานะครับหิวเลือดขึ้นมา ยุงเข้าไปไล่โจมตีฟินิกแมน โอ้โหโกเคสึก็ถึงเหมือนกันนะครับเนี่ย มาฮะเข้าสู่ turn ที่สองฝังสีเงาสับเข้าไปที่ฟินิกแมนอีกครั้งหนึ่ง ตายไปเป็นชีวิตที่สองนะครับ โซนิกคุณเดสติด stun ฮะก็เลยไม่ได้ออก skill นะ หัวหมุนอยู่นะครับเกลวินก็ไล่เตะกันเหมือนนักบอลเลยนะครับจังหวะนี้ มาฮะจู่โจมพริบตาจากคุณท็อปสันปาดเข้ามาที่เกลวินหกล้านแปดแสนเก็บเกลวินคุณเดสไปได้นะครับ ตามด้วยเตะวายุสลาตัน ulti เข้ามาที่โซนิกโซนิกติด stun ไปอีกนะฮะ เอาเป็นว่าไม่ได้อ่าออก skill เลยนะครับโซนิกคุณเดสจู่โจมพริบตาฮะปาดเข้ามาที่โกเคสึสิบสามล้านเรียบร้อยครับฟินิกแมนลุกขึ้นมาฮะ หงลูกไฟยุงคุณเดสก็คือปาดแรงมากนะครับ ฟินิก ulti เข้ามาห้าล้านหกแสนแล้วก็ยุงเข้ามาไล่โจมตีเกวินคุณท็อปสันตายไปเข้าสู่ turn ที่สามนะครับ ฝังสีเงาฮะสับเข้ามาที่ฟินิกแมนคุณเดสอีกครั้งหนึ่งตายไปเป็นชีวิตที่สามโซนิกติด stun รัวๆเลยนะครับไม่ได้ ulti อีกนะ จู่โจมพริบตาฮะจากคุณท็อปสันปาดเข้าไปที่ยุงคุณเดสแปดล้านแปดแสนเก็บยุงคุณเดสไปได้แล้วก็ฟินิกแมนเสียชีวิตลุกขึ้นมาฮะ หงลูกไฟ ไม่มียุงมาไล่โจมตีแล้วนะครับจะเก็บยุงคุณท็อปสันได้ไหมไม่ได้นะครับเข้าสู่ turn ที่สี่นะฮะโซนิกฮะฝังสีเงาสับเข้าไปที่ฟินิกแมนน่าจะไม่รอดแล้วนะครับเสียชีวิตไปครบรอบแล้ว มาฮะ turn นี้โซนิกคุณเดสได้ ulti แล้วนะครับฝังสีเงาสับเข้ามาที่ยุงคุณท็อปสันติดไม่ย่อทอนะครับแต่ว่าติดเผาไม่ตาย turn ที่ห้านะฮะ ฝังสีเงาจากคุณท็อปสันน่าจะไม่รอดนะโซนิกเนี่ยมันไม่มีไม่ย่อท้อนะครับเรียบร้อยฮะแชมป์ปีศาจพ่ายแพ้ให้กับคุณท็อปสันนะฮะ โอเคครับคู่ต่อมามาชมฝั่งฮีโร่กันบ้างนะฮะมาดูเด็กอ่าสั่งหมาไปต่อยกันนะครับระหว่างคุณเลดไลโอสกับคุณพายซิสนะฮะเริ่มมาทีแรกจะเป็นฝั่งสีแดงนะครับที่ได้เปิดก่อนนะบทเพลงบันดาลใจฮะ buff ความเร็วให้ทัตสึมิกิกับเด็ก แล้วก็ฝั่งสีฟ้านะฮะบทเพลงบันดาลใจตาม buff ความเร็วมาดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันนะฮะ buff ความเร็วเข้ามาแล้วก็เด็กเข้าไปต่อยหน้าปู่บอมนะฮะ จากนั้นฮะอัศวินสุนัขออกรบจากฝั่งสีแดง ulti เข้ามาไม่มี damage นะครับติดโล่อยู่นะ หมาก็เข้ามาต่อยรัวๆเลื่อนหินทำลายฟ้าตามมาครับอาวุธสามดาวฮะตูมเข้ามา ห้าล้านเก้าแสนเฮ้ยโล่เด็กอ่ะคุณเลดไลโอสแตกไปแล้วนะครับจากนั้นฮะอัศวินสุนัขออกรบก็ ulti สวนขึ้นมานะครับไม่มี damage เหมือนกัน เด็กเข้ามาไล่ต่อยปูบอมไปอีกครั้งหนึ่ง ทัดซึมกีฮะเลื่อนหินทำลายฟ้าสวนขึ้นมา มีใครโล่แตกหรือเปล่าฮะตูมเข้ามาไม่มี damage นะครับโล่ยังไม่แตกโอเคเด็กเข้ามาต่อยปูบอมโล่แตกไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นปูบอมของคุณเรดไลโอนะฮะมันเหล็กวายุไซโคลน ulti เข้ามาที่ห้าแสนห้าหมื่น หมาเข้ามาไล่ตีปู่บอมรัวๆเลยนะครับอาซอมบี้แมนจากคุณพายซิสโดนระเบิดจากทัดตายไปนะฮะแล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคลน ulti สวนขึ้นมามาแล้วฮะถึง turn อัศวินขับเคลื่อนของคุณเรดไลโอนแล้วฮะ มาชม damage จังหวะนี้ฮะ Transform Silver ครับปาดเข้ามาที่สองล้านสามแสนนะหมาก็เข้ามาต่อยหน้าปู่บอมตายไปนะครับถึง turn อัศวินขับเคลื่อนของคุณพายซิสนะฮะ Transform Silver ปาดสวนขึ้นมาหนึ่งล้านเจ็ดแสนแต่ว่าก็ยังไม่มีใครตายนะหมาก็เข้ามาจิ้มหนึ่งที เข้าสู่ turn ที่สองนะครับบทเพลงบันดาลใจจากฝั่งสีแดงฮะ ulti heal เลือดขึ้นมา ตบเข้าไปที่ปู่บอมหนึ่งทีสองที หมาก็เข้ามาไล่จิ้มอีกหนึ่งทีโอ้โห ทั้งตบทั้งเตะนะฮะดีนะไม่มีเกลวินนะถ้าเป็นทีม พี วี พี นี่ทั้งตบทั้งเตะจริงๆอะ่ะ บทเพลงบันดาลใจจากคุณเรดไลโอฮะตบเข้ามาที่อัศวินสามที หมาก็เข้ามาจิ้มอือหือเด็กคุณพายซิสโดน Force Shield ทัดตายไปนะฮะแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้า ulti เข้ามาก็น่าจะไม่มี damage นะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าสู่ turn ที่สองนะโล่ยังไม่จาง แต่ว่าจะเป็นเด็กของคุณเรดไลโอโดน Force Shield จากทัดตายไปเหมือนกันนะครับ เด็กไม่ได้ ulti นะแต่ว่าทัดซึมิกิของคุณเรดไลโอสก็ได้ ulti อยู่นะครับ ulti เข้ามาที่สี่ล้านหกแสนโล่ทัดซึมิกิกับอัศวินกับเพื่อนแตกแล้วก็หมาเข้ามาจิ้มอ่าหน้ากากหวานแตกไปเหมือนกันโล่แตกไปสามตัวแล้วนะฮะจากนั้นก็ต่อด้วยมาเรกวายุไซโคลนนะฮะ ulti เข้ามา หมาเข้าไปจิ้มหน้ากากหวานของคุณไพซิสแตกไปนะครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็โดน Force Shield ลงไปนอนหมาเข้าไปจิ้มอัศวินกับเพื่อนแตกอีกนะฮะ มาแล้วครับ Transform Silver ปาดเข้าไปที่สามล้านหนึ่งแสนทัดติดไม้ยอทอไปมาเข้ามาจิ้มนะฮะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่สามนะครับจังหวะนี้หน้ากากหวานคุณเรดไลโอสก็ยังไม่ตายนะบทเพลงบันดาลใจฮะ ulti heal เลือดขึ้นมาตบไปที่ทัดซึมกิหนึ่งทีสองทีสามทีนะครับตบโคตรบ่อยนะแล้วก็หมาเข้าไปจิ้ม จากนั้นก็เลื่อนหินทำลายฟ้าฮะ ulti เข้าไปอีกโล่จะแตกหรือเปล่าครับตูมเข้ามาที่สองล้านโล่ทัดซึมกิคุณพายซิสแตกแล้วครับแล้วก็หมาเข้ามาจิ้มตายไปโอ้โหหมาจิ้มโคตรแรงเลยนะครับเมื่อกี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับสองคู่นี้ หมาก็จิ้มแรง เกลวินก็ตันรัวๆไอ้บ้าเอ้ย คือตอนนี้ทีมผมขาดแค่ตัว damage หมู่นะครับ ตัวแท้งตัวอะไรถึกหมดละบอกเลย เอาตรงนะฮะ ตอนนี้ขาดแค่ตัว damage เท่านั้น ทีมพร้อมมาก เหลือตัวเดียวที่จะเอามาเข้าทีม มีใครอยากให้ผมเอาไหม ยังลังเลอยู่เลยอะ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ